สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟยฮับอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ครับเข้าสู่รายการเฟยจะแดก นะวันนี้ครับเมนูง่ายๆก็จะมองออกนะครับว่าจะทำอะไร วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าขนมปังแบบง่ายๆนะครับผมเครื่องปรุงมีครับ อันนี้ ออริกาโน่ฮะ หาจากเทสโก้โลตัสเซเว่นอะไรก็ได้ครับใกล้ๆบ้านพริกไทยซอสมะเขือเทศขนมปัง อันนี้ครับหายากหน่อยครับ มอสซาเรลล่าชีส อันนี้มอสซาเรลล่าชีสอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้ผมขูดแล้วมันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแล้วก็อันนี้พวกแฮมพวกอะไรพวกเนี้ย ที่จะใส่ปูอัดใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบไปเดี๋ยวไปทำกันครับผม ว่าจะออกมาเป็นหน้าตาไงเดี๋ยวขอเตรียมก่อนครับแป๊บหนึ่ง มาขั้นตอนแรกนะครับเตรียมขนมปังกันเลยกะว่าจะทำสัก3แผ่นก็พอ ไม่ทำเยอะครับไม่ทำเยอะไม่ได้เตรียมชีสไว้เยอะครับ ขนมปังนี่ใช้อะไรก็ได้นะฮะแล้วแต่ชอบ ลืมจาน มา สรรหาแต่แนวกินยากๆครับบ้านก็อยู่ไกลเมืองเหลือเกินนะครับขนมปัง3แผ่นเตรียมมับมับ ปั๊บเข้าไป ลืมช้อน ครับ เตรียมขนมปังเสร็จก็เอาซอสครับเทเลย แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับเอาแค่ texture เอาแค่กลิ่นอะไรมันเฉยๆนะฮะ ทาให้ทั่วเลยครับ มันมีซอสพิซซ่าก็มีนะครับแต่ว่าผมหาไม่ได้ มาทั่วแผ่นแล้วนะครับต่อไปก็ใส่แฮมปูอัดหรืออะไรก็ได้ครับแล้วแต่เราชอบ อันนี้พอดีมันซื้อ1แถม1ครับผมก็เลยเอาอันนี้ ไอเบคอนฮะใส่ไปเลย อ้าวไม่เท่ากันแล้ว เกลี่ยให้ทั่วนะฮะ ทั่วแผ่นที่จริง แป้งก็ได้ครับหาแป้งขนมปังอะไรเงี้ย แป้งพิซซ่าแป้งอะไรก็มีแต่ว่าผมเอาแบบง่ายๆครับแบบว่ากินเป็นอาหารว่างอะไรเงี้ยครับ มันเหลือนะฮะใส่หมดอันนี้ใส่ทั่วแล้วก็ต่อไปก็เอาชีสครับ พวกชีส ซอยไว้นานไปหน่อย ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะฮะ แต่ใส่เยอะมันก็อร่อยดีครับหนืดหนืดยืดยืด ผมไม่มีอะไรฝานผมก็เลยใช้ที่ขูดมะพร้าวขูดปะโกขูดเอาเลย ที่ <laughs> จริงมันเป็นฝอยก็แบบเป็นฝอยก็มีขายนะแต่มันแพง อันนี้มัน ก้อนหนึ่งมัน145 บาท อ่ะเสร็จแล้วครับต่อไปเดี๋ยวเอาเข้าเตาอบครับผม อ้าว ลืมพริกไทยนะ พริกไทยที่จริงก็ผสมกับซอสมะเขือเทศแต่แล้วแต่คนชอบไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ หน่อยเดียวพอหน่อยเดียวพอ นะครับเดี๋ยวเข้าเตาอบแป๊บนึง นะครับ เมื่อกี้นี้ลืมนะฮะเอาใส่เตาอบแล้ว นะครับก็รอดูนะฮะ เอาแค่แบบว่าชีสให้มันชีสละลายก็พอนะครับ บ้านใครมีไมโครเวฟก็ใช้ไมโครเวฟก็ได้ครับง่ายดีแต่ว่าต้องดูด้วยนะครับให้พอให้ชีสมันละลายก็พอนะไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้มันจะไม่แซ่บ นะครับเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จอีกทีครับ มาครับตอนนี้อบเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็มาใส่ไอออริกาโน่ กินได้กินได้ใช่เลย ชอบเยอะก็ใส่เยอะครับ ชอบน้อยก็ใส่น้อย นี่มันพิซซ่าในห้างชัดๆเลยกินนี้ แซ่บเสย สุดยอด ลองทำกันดูนะครับทำง่ายๆฮะ ถ้าไม่ต้องใส่ชีสก็ได้นะที่จริง เอาแบบบ้านๆก็ ซอสมะเขือเทศกับฮอทดอกแค่นั้นเนี่ย ก็เหมือนพิซซ่านะครับ อร่อยอร่อยอร่อย ไม่ต้องขับรถไกลครับโทรสั่งก็ไม่มีครับฟู้ดแพนด้าอย่าถามหาเลยครับแถวนี้ไม่มีใครรู้จักหรอก เบลกรูด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะไปกินอะไรต่อสวัสดีครับ